การขับรถในช่วงหน้าฝนนั้นมีความอันตรายมากกว่าปกติ นอกจากทัศนวิสัยที่ไม่ดีและ น้ำที่ท่วมขังถนนอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ดังนั้นเรามีข้อควรระวัง ที่จะแนะนำให้ลูกค้าทั้งหมด ห้า ข้อมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ ข้อ หนึ่ง ระบบเบรกและยางรถยนต์นะครับ ระบบเบรกเราต้องตรวจเช็คให้ดีว่ารถเนี่ยตอบสนองได้ดีไหมในขณะที่เราเหยียบเบรกนะฮะ รถจะต้องหยุดได้ทันทีนะครับ แล้วก็ยางรถยนต์เนี่ยจะต้องดูดอกยางให้ลึกเป็นเป็นปกตินะฮะ ไม่ให้รู้สึกว่ามันมีความตื้นขึ้นมา และข้อแนะนำคือควรเปลี่ยนยางในระยะทางที่เหมาะสมก็คือประมาณ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เติมลมยางให้เหมาะสมก็จะช่วยได้นะครับ ข้อสองนะครับ ความเร็วและระยะห่าง โดยปกติแล้วเนี่ยการเว้นระยะห่างของเราในขณะขับรถปกติเนี่ยก็คือถือว่าอยู่ในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตรนะฮะ แต่ถ้าในกรณีที่ฝนตกเนี่ยเราควรเว้นระยะห่างให้มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่า เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็อาจจะมีเหตุอะไรที่อยู่ข้างหน้าเราสามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะครับ แล้วก็ไม่ควรเปลี่ยนเลนกระทันหัน ในขณะที่เกิดฝนตกนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ ข้อสามนะครับ ทัศนวิสัยของรถนะครับ เราควรตรวจเช็คที่ปัดน้ำฝนหรือระบบไล่ฝ้ารถยนต์ของเรานะฮะ ให้ใช้งานได้เป็นปกติอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าในการปัดน้ำฝนถ้าปัดได้ดีแล้วเนี่ย ทัศนวิสัยที่มองไปข้างหน้าเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ดีกว่าที่ปัดไปแล้วเนี่ยแล้วยังเป็นคราบน้ำฝนอยู่เนี่ยอาจจะทำให้เรามองอะไรได้ลำบากมากยิ่งขึ้น อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับ ข้อสี่ถนนที่มีน้ำขังหรือน้ำท่วมนะครับ ถ้าเป็นไปได้ในระหว่างที่เกิดฝนตกแล้วเนี่ยเราควรจะหลีกเลี่ยงถนนเส้นนั้น หรือถ้าเป็น เป็นไปได้คือถ้าเราจำเป็นต้องลุย ก็ขอให้ใช้เกียร์ที่ต่ำลงนะครับ แล้วก็พอพ้นจากระยะทางนั้นไปแล้วเนี่ย ก็ควรจะย้ำเบรก หลายๆครั้งหน่อยนะครับ เพื่อให้ เราได้ไล่ความชื้นออกจากระบบเบรก เพื่อให้ระบบเบรกกลับมาใช้งานได้เป็นเป็นปกตินะครับ แล้วก็ควรเว้นระยะห่างจากคันหน้าให้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ขับรถให้ช้าลงนะครับ มาดูที่ข้อห้ากันนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เราควรจะมีติดรถในระหว่างที่ฝนตกหรืออยู่ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ ข้อแรกเลยก็คือไฟฉายนะฮะ ควรจะมีไว้เผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินเราสามารถเปิดส่องดูสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในรถได้นะฮะ หรือในห้องเครื่อง แล้วก็ข้อสองเสื้อกันฝนนะครับ อย่างน้อยๆก็ช่วยให้เราเปียกได้น้อยลงนะครับ ข้อที่สามก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ ที่เราควรจะมีติดรถอย่างเช่นประแจหรือแม่แรงอะไรเงี้ยหากจำเป็นนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกสายลากรถยนต์นะฮะ ควรจะมีติดรถไว้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือเบอร์โทรต่างๆ เกี่ยวกับ ความช่วยเหลือต่างๆอะไรอย่างเงี้ยควรจะมีติดรถหรือติดโทรศัพท์เราไว้นะครับเผื่อมีเหตุฉุกเฉินจะได้ช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับและนี่ก็เป็นห้าข้อหลักๆที่ควรจะเตรียมตัวเอาไว้ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับอาจจะไม่เกิดขึ้น ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเราก็ยังมีตัวช่วยที่อาจจะทำให้เราแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตาม ผมไว้ด้วยนะครับผมมีเพจ ชื่อว่าปุ้มขายรถอีซูซุป้ายแดงนะครับสามารถติดต่อได้ในเพจ Facebook หรือว่าโทรติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด เก้า สอง สอง เก้า ห้า นะครับประจำอยู่ที่โชว์รูม isuzu KingYont กรุงเทพสาขารามอินทราซอยสิบห้าครับขอบคุณมากครับ